มาถึงที่พักเราแล้วจ้า ไปเดินสำรวจกันหน่อย อันนี้สองที่นอน อันนี้เราเช่าเหมาหลังเลยนะคะ มีสระว่ายน้ำ สะอาดสะอ้านดีนะคะ
จะเป็นตะยูของเขาบ่ล่ะฮันเด็กเขามีเตาไหหมดอ่ะ เป็นบาปอะไร
อันนี้ที่นั่งดิ้งริม
เป็นบาป
มันก็ ดีกว่าอันก่อนที่เราไปอยู่ได้ล่ะ
ดีกว่า
มีเคาน์เตอร์บาร์นะจ๊ะ อันนั้นไม่หยังห้องน้ำบ่
บ่แม่นห้องเก็บของเขาเจ้าเขาจะฟีดไว้
อ๋อ น้ำใช้ได้ไหม
ไม่ได้แล้วเว้ยห้ามบอกเลย
น้ำไหล The Great House
The Great House อุ้ยอุ้ยห่ามึง
มีครัวด้วยนะคะทุกคน
เอ้ามึงคือบ่ให้กูเป็นผู้เว้ามึงคือน่ะคนจังสิเขาเบิ่งหลาย
<laughs> เอาบอกที่ล่ะ
มึงบอกแน่แล้วมึงก็บ่เป็นตะเบิ่งเลยเว้ย บ่เตรียมกันก่อนเว้าเป็น
มีแกดน้ำจ้ะก็มีแกดให้
นี่ดิ
อ่างล้างน่ะ
สองหัว
อ่างล้างถ้วยล้างจาน
นี่มีอ่างกุชชี่ด้วยนี่ อ้าวโอ้โหน้ำไหลโจ๊กเลยนี่เงียบกิ๊บ
น้ำไม่ไหลอีก ข้างในบ้านก็มีทีวีนะจ๊ะ ทีวีจอหยักเลย มีไผเบิ่งอยู่บ่ล่ะนี่ ข้างในก็มีเคาน์เตอร์ มีตู้เย็นด้วยเอาของมาแช่ยายเอาของมาแช่ มีตู้เย็นนำ มีน้ำเปล่าให้ด้วย ตู้เย็นใหญ่เบ้อเร่อเลย อันนี้ห้องนอนที่สองห้องใหญ่หน่อย มีห้องน้ำในตัว
ยายนอนห้องไหนห้องนี้บ่